อู้ เอฟ โอ้ เอฟว่ะ ใหญ่
เออ หลังที่สอง แต้มที่สอง
ใหญ่ อู้ ว้า นะ โอ้ ขายนะ มาเต็ม
พ้อกันคือเก่าตอนเช้า ประมาณ 6 โมงครึ่ง อากาศเย็นๆ ยามมื้อเช้า มื้อนี้นายพรานพักโรงเรียน เพิ่นว่าสิมายามกับ มื้อวานนี้พ่อเป็นคนใส่ มื้อนี้ลูกมายาม เพิ่นสิยามเองเพิ่นว่า ไปเบิ่ง สิมีโตให้เฮาบ่
เป็นหลังแรกที่หมาน
ขวามือเด้
หนูขาว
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 เอาเบิ่ง
โอ้ บ่ได้มาเก็บอีก อันนี้เอาไว้ที่คือเก่าอะ
เจอเงี้ยขี้ไต้ เออ แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกมา
หลังแรกอีก
มายามหลังที่สอง มีอีกบ่ อู้ เอฟ โอ้ เอฟว่ะ ใหญ่
เออ หลังที่สอง แต้มที่สอง
ใหญ่ อู้ ว้า นะ โอ้ ขายนะ มาเต็ม หลังที่สอง บักเอฟ ใหญ่ๆ ที่สอง แซมซ้อน เบิ่ง สบายดีเนาะ มื้อนี้มาหลังที่สาม ถืกมือเห็นดำๆ อู้ ถืก หลังที่สาม หลังสามนี่ต่อๆ กันถืก หัวเด้
สามหลังซ้อน
บักเอฟ อันนี้ลูกมันกำลังใหญ่
จักหลังแล้วนี่
สาม สามหลังซ้อน
สามหลังสามแต้ม
เออ ถืกเลยนี่ หมานหมาน
มันคือหมานใช่ปะหัวหน้านี่
นี่ไง
เป็นไง เออ
ใหญ่ได้
โอ้ย มันลากกับไป เกี้ยงตับเข้ากันเลย บ่เห็นฮอดโต เข้าอยู่เพีย หนูน้อยเนี่ย มันขี้มันเนี่ย ห่างแท้บ่บัดนี้
บ่แพ้
โอ้ย ห่างกับก็บ่แพ้ เบิ่ง เบิ่ง ตายนิดนึง
โอ้ย ถึกแล้ว โอ้ ถึกนก นกโต โอ้ อยากว่าโตใหญ่ บ่ใหญ่หลาย โตน้อยๆ เดี๋ยวแกะออกไปให้เบิ่ง ยามมาบักหลายหลัง บ่เคยถืก นกไก่ บ่แม่นนก บ่แม่นนกไก่นา นกอีหยังบ่ฮู้
โอ้ กับลั่น ถึกหนูอันขี้อีกแล้ว บ่อนกินบ่อนเที่ยวมันถือว่าคักอยู่นะ นี่ จอมทำลายล้างกับเฮานะ กะซังขนาด ฮอยกินบักคักๆ กินหนูของขาวมันอีกแล้ว มีแต่ฮอยหนูใหญ่นะกินแถวนี้นะ แต่ได้หนูน้อยนี่ เบิ่งหลังนี้ รีวิวเมื่อวานนี้ ว่ามันมีขวย เบิ่งโตจริงแล้วสิออกมาบ่ โอ้ กับลั่น กับลั่นพี่น้อง กับลั่น โอ้ ลั่นแต่หลุด ว่าแล้วกับอ่อนนะ ห่าเอ้ยเนาะ ใส่หลังเดียวซ้ำนะอยู่นี่ เสียดายเด้เนาะ แล่นเข้าฮูคืนซ้ำ ฮอยมันออกมาเสวยสุขเมื่อคืนนี้ โอ้ ยามขนาดเลย ขี้เสียใจกันโพด
สรุปผลงาน ได้จักโต ห้าโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มาทางใต้มันลั่นหลุดหลายหลังโพดเว้ย แต่บักเอฟตัวเดียว ได้แต่อยู่เหนือสามหลังซ้อน ลงมาลุ่มบ่ได้
นี่ อันนี้
ไป
เรียงกันไปเลย
กลับ ฝากช่องให้เด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่ เพื่อสิได้ลงคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่ง กับนายพรานเสก ไป